เปิดตัว realme GT 8 และ realme GT 8 Pro ด้วยกล้อง 200MP ร่วมกับ Ricoh GR ดีไซน์โมดูลกล้องถอดเปลี่ยนได้เริ่มต้นราว 13,400 บาท realme ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง realme GT 8 และ realme GT 8 Pro ในงานเปิดตัวที่ประเทศจีนอย่างเป็นทางการ ซึ่งซีรีส์นี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์ด้วยการนำเสนอสเปคและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำในทุกด้านตั้งแต่ประสิทธิภาพการประมวลผลไปจนถึงนวัตกรรมการถ่ายภาพที่ร่วมพัฒนากับ Ricoh GR ผู้เชี่ยวชาญ ระดับโลกและดีไซน์ใหม่ที่สามารถถอดโมดูลกล้องเปลี่ยนเองได้ตามใจชอบ ส่วนรุ่นที่วางขายในไทยล่าสุดคือ realme GT 7 ในราคา 22,999 บาทสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada realme GT 8 Pro มีดีไซน์แบบใหม่ต่างจากที่เคยเห็นมา เพราะมีโมดูลกล้องด้านหลังที่สามารถถอดเปลี่ยนเองได้มีให้เลือกหลายรูปแบบคือแบบหน้า robot วงกลมคลาสสิก สี่เหลี่ยม และแบบสี่เหลี่ยมโปร่งใสทำให้สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระมากขึ้นตัวเครื่องมีให้เลือก 3 สีคือสีขาว สีน้ำเงินและสีเขียวส่วนรุ่น realme GT 8 จะมีแค่โมดูลทรงกลมและสีคล้ายๆกันพร้อมกันฝุ่นระดับ IP66 IP68 และ IP69 realme GT 8 ทั้งสองรุ่นมาพร้อมหน้าจอ Sky Dome OLED แบบแบนขนาด 6.79 นิ้วความละเอียด 2K ที่มีอัตรา refresh rate ถึง 144 เฮิรตซ์โดยตัวจอใช้วัสดุเรืองแสง Q10 BOE ที่ให้ความสว่างสูงสุดถึง 7,000 นิตและความสว่างทั่วไปที่ 2,000 นิตนอกจากนี้ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่เน้นการใช้งานกลางแจ้งอย่าง Slide Display 4,000 นิตที่ให้ความสว่างเป็น 2 เท่าในสภาพแสงจ้าเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนอกจากนี้ยังรองรับ DC Dimming เพื่อการถนอมสายตาและโหมดแสดงผลในที่มืดเป็นพิเศษที่ 1 นิตพร้อมการปกป้องดวงตาแบบ True Color Eye Protection realme GT 8 Series ขับเคลื่อนด้วยชิปเรือธง Snapdragon 8 Elite Gen 5 พร้อมตัวเลือกแรมแบบ LPDDR5X สูงสุด 16 GB และความจุแบบ UFS 4.1 สูงสุด 1 TB ส่วนรุ่น GT 8 ใช้ UFS 4.0 เพื่อประสิทธิภาพในการเล่นเกมโดยเฉพาะ realme ได้ใช้ชิปกราฟิก R1 ที่รองรับเทคโนโลยี Super FRAME และ Super RESolution สำหรับเกมกว่า 100 เกมทำให้มีภาพที่คมชัดขึ้นและใช้พลังงานน้อยลง โดยมีระบบระบายความร้อนขนาด 7,000 mm ที่เป็นแผ่น VC ที่ใหญ่ที่สุดของ realme ครอบคลุมเพิ่มขึ้น 30%เพื่อจัดการความร้อนได้อย่างแม่นยำรองรับการเล่นเกมแบบ Open World ที่ความละเอียด 2K 120 fps ได้ไหลลื่นนอกจากนี้ด้านเสียงก็มีลำโพงคู่แบบสมมาตร Dual 1115E พร้อมเทคโนโลยี N Bass และมอเตอร์ระดับท็อป 0816 AAC กับ Ultra WIDEBAND Pulse Motor ที่รองรับการสั่น 4D ในเกมเพื่อเพิ่มความสมจริง realme GT 8 Series มาพร้อมแบตขนาดใหญ่ 7,000 mAh โดยรุ่น GT 8 รองรับการชาร์จเร็ว 100W และรุ่น GT 8 Pro รองรับ 120W ได้มากกว่าที่สามารถชาร์จเต็ม 100%ในเวลาไม่ถึง 45 นาที และรุ่น Pro ยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50W ที่ชาร์จได้ 50%ในเวลาเพียง 15 นาทีอีกด้วย สำหรับกล้องของ realme GT 8 Series ได้มีการร่วมมือกับ Ricoh เป็นรุ่นแรก โดยใช้ฟีเจอร์อันเป็นเอกลักษณ์จากกล้องซีรีส์ Ricoh GR ที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง และมีการใช้กลุ่มเลนส์ที่มีความโปร่งใสสูงเป็นพิเศษพัฒนาร่วมกันเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานเลนส์ Optical Ricoh GR ทั้งการช่วยลดแสงสะท้อนเพิ่มความละเอียดของภาพและลดความผิดเพี้ยนของภาพเพื่อความคมชัดมากที่สุด รวมถึงฟีเจอร์พิเศษที่มาพร้อมกับ Ricoh GR Mode ด้วยคือ Fast Operation เปิดใช้งานเร็วและเสียงของ Ricoh GR 4 Snap Mode ตั้งค่าระยะโฟกัสล่วงหน้า และ Viewfinder Mode ซ่อนการตั้งค่าทั้งหมดบนหน้าจอ นอกจากนี้ realme GT 8 Pro ยังมีโทนสีสุดคลาสสิกของ Ricoh GR ทั้งหมด 5 โทนคือ Positive Film Monotone และ High Contrast BW รวมถึงรองรับทางยาวโฟกัสเทียบเท่า 28 มิลลิเมตรและ 40 มิลลิเมตร ฮานสเปคกล้อง realme GT 8 Pro เป็นรุ่นแรกของ realme ที่มาพร้อมกล้อง Periscope Telephoto 200MP ใช้เซ็นเซอร์ Samsung HP 5 เศษ1ส่วน1 4 นิ้วซูม Optical 3x และ Lossless Zoom 6x กล้องหลักความละเอียด 50MP พร้อม OIS และกล้อง Ultrawide 50MP ส่วนรุ่น GT 8 มาพร้อมกล้องหลัก 50MP กล้อง Telephoto 50MP ซูม 3 5x และ Ultrawide 8MP สรุปสเปค realme GT 8 realme GT 8 Pro ขนาดและน้ำหนัก GT 8 Pro 161.80 76.878.2 มิลลิเมตร สีขาว 8.3 มิลลิเมตร สีน้ำเงินและสีเขียว 214 กรัม สีน้ำเงินและสีเขียว 218 กรัม สีขาว GT 8 161.80 76.878.2 มิลลิเมตร สีน้ำเงินและสีขาว 8.3 มิลลิเมตร สีเขียว 209 กรัม สีเขียว 214 กรัม สีน้ำเงินและสีขาว หน้าจอ OLED 2K Q10 BOE ขนาด 6.79 นิ้ว 2K 1440 x 3136 พิกเซล Refresh Rate 144 Hz สว่างสูงสุด 7000 nits อัตราการสุ่มตัวอย่างสัมผัส 3,200 Hz Dolby Vision ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite Gen 5 GPU Adreno 840 ชิปกราฟิก R1 RAM 12 GB 16 GB LPDDR5X ROM 256 GB 512 GB 1 TB GT 8 UFS 4.0 GT 8 Pro UFS 4.1 กล้องหลัง 3 ตัวทำรวมกับ Ricoh GR ความละเอียด